สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel รถมือสองคุณฉัตรนะคะ มาอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ รถครอบครัวราคาไม่เกิน 300,000 บาทคันนี้เลยค่ะ Toyota Sportrider นะคะ คันนี้เป็นคันในตำนานจริงๆ คันนี้ปี 2004 นะคะ อยากจะบอกว่าราคาเพียงแค่ 260,000 บาท ใครสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลย รถคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูจุดเด่นของคันนี้ก็คือภายในค่ะ โอเคเดี๋ยวพามาดูภายในนี่เจ้าของเก่าดูแลดีมากจริง ๆนะคะ เซลล์ทุกคนนะคะ เข้ามาใหม่นี่คือยังว้าวเลยว่ารถสวยสภาพดีจริง ๆ ค่ะ ใครที่เป็นสาวก Sportrider นะคะ เข้ามาดูภายในกันเลยคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.5 นะคะ เกียร์ออโต้นะ นี่เบาะผ้า คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาดูแลมาเนี้ยบจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยธรรมดานะหน้าปัดก็เป็นอย่างนี้คลาสสิกมาก ๆ เลย มีหน้าจอ touch screen มาให้ด้วย แล้วก็นี่ก็เป็นแบบมีที่วางน้ำวางแก้วน้ำอะไรแบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะหน้าจอตรงนี้เขาติดกล้องมาให้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครจะไปต่อก็ได้ โอเคค่ะเดี๋ยวพามาดูเบาะหลังกันหน่อยนะคะ นี่เราก็ทำสปามาให้เรียบร้อยนะคะ สภาพรถก็จะประมาณนี้นะ ก็ตามสภาพเลยค่ะแล้วคันนี้ขายตามสภาพนะคะแต่อยากจะบอกว่ามันจัดทรงมาแล้วอะคือเจ้าของเก่าดูแลดีมากใครที่อยากได้รถคันใหญ่ๆเนี่ยราคาแบบ200,000กว่าบาทอะก็มีรถเจ็ดที่นั่งขับได้เลยฉันแนะนำเป็นคันนี้เนี่ย มาพร้อมกันสาดด้วยนั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นบันไดข้าง แถมมี roll bar ให้ด้วยเนี่ยใครขับ จะ ซื้อไปขับเข้าป่า ไปแคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวนี้เขาฮิตแคมปิ้งกันมาก นี่เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย แล้วเบาะที่ สามนะคะ ก็มีเบาะอย่างนี้ใครจะถอดออกหรือว่าจะตั้งขึ้นก็ได้นะ อาจจะบอกว่า สวยมาก ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยคันนี้ 260,000 บาท สำหรับวันนี้สวัสดี ใครอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ